จะมีอะไรดีไปกว่าการสามารถแต่งตัวได้ตามใจ พร้อมกับนำตัวละครนั้นไปวิ่งเล่นสำรวจโลกกว้าง ว้าฮาโรอัญมณีที่เปล่งประกายเจ้าหญิงจากดาวรัตนะ วารินรัตนวิสุทธ์เองเจ้าค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Infinity Nikki เกมแต่งตัวชายแท้หญิงงาม จากค่าย Info ที่เราน่าจะคุ้นเคยกันอย่างเกมรักและห้วงลึก ถ้าหากว่าพร้อมแล้ว ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับวารินด้วยนะคะ Are you ready? Let's go! เนื้อเรื่องเริ่มต้นด้วยการที่นิกกี้หรือว่าตัวละครเอกของเราได้ขึ้นไปในห้องใต้หลังคาเพื่อจะตามหาชุดใส่ไปงานเลี้ยง พร้อมกับโมโม่แมวน้อยเพื่อนรัก หลังจากสำรวจอยู่ครู่หนึ่ง เพื่อนตัวน้อยแสนน่ารักของเราก็พบกับตู้เสื้อผ้าเก่าแก่ ที่ด้านในมีชุดเดรสที่ตัดเย็บอย่างงดงามแขวนอยู่ จริตความมือบอนอยู่ไม่สุขทำให้เมื่อสัมผัสชุดเดรสก็ถูกเดรสดึงไปยังอิเซไกอย่างรวดเร็ว และเมื่อได้สติขึ้นมาก็ได้ยินเสียงของหญิงสาวร้องเรียก
ミラクルセットコード。再会の約束に選ばれし者、我のもとまで来るがよい。
誰？私を呼んでるの？ミラクルセットコーデって、もしかしてニキが着てるその服のこと？
หลังจากตัดสินใจตามเสียงนั้นไปเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติม ตัวเกมก็จะสอนระบบการควบคุมคร่าวๆให้ เดินสำรวจนิดหน่อยก็เห็นสถานที่เป้าหมาย คงจะหนีไม่พ้นหอคอยที่อยู่ตรงกลางนั่น ถูรูถูกลางกระโดดหยองแยงอย่างมือใหม่อยู่ครู่หนึ่ง ในที่สุดก็มาถึงประตูบานใหญ่
そなたが着ている再会の約束の力で。
ซึ่งเมื่อเปิดประตูเข้าไปก็ต้องตกใจ เพราะเห็นพี่สาวคนสวยกำลังถูกพันธนาการอยู่
この地にとらわれ、
เธอได้แนะนำตัวเองว่าเธอชื่อว่าอีนาแถมเธอยังเคยเต้นรำกับเจ้าของเดรสที่เรากำลังสวมอยู่ตอนนี้
この地に選ばれ。
เธอเล่าว่าโลกแห่งนี้กำลังจะล่มสลาย และเราคือผู้ถูกเลือก เธอจึงให้พลัง Infinity Heart กับเรา พร้อมทั้งส่งเราไปยังมิราแลนด์ ว่าง่ายๆ เจ๊กะจะใช้เราไปฟื้นคืนชุดปาฏิหาริย์ทั้งหมดเพื่อนำมาช่วยโลกใบนี้เอาไว้
どうか我の頼みを聞いてほしい。このインフィニティハートはそなたに無限の力を与えるだ。くへ赴き、すべてのミラクルセットコーデを再現するのだ。そなたがそれを成したなら、終焉の運命すら覆るかもしれん。
神々すら見通せなかった答え。そなたならたどり着けるやもしれぬ。
หลังอิเซไกไปสองรอบ ในที่สุดครั้งนี้ก็มาถึงทวีปมาเบล หรือก็คือมิลล่าแลนด์ จากนั้น gameplay ก็ได้ปลดล็อกโหมดการแต่งตัว เราจึงรีบเข้าไปหาเทียร่าอย่างรวดเร็ว ก็แหม เป็นเจ้าหญิงถ้าไม่สวมเทียร่าแล้วจะให้สวมอะไรล่ะ จริงไหมเจ้าคะ หลังจากแต่งตัวอยู่ครู่หนึ่ง ในที่สุดก็ได้เวลาสำรวจอย่างจริงจังแล้ว ค้นหาไม่นานก็เจอเข้ากับห้องปริศนาที่มีดวงดาวเรืองแสงอยู่ตรงกลาง ด้วยความเป็นเจ้าหญิงมือบอน เป็นอีกครั้งที่ยากจะห้ามใจไม่ให้เอื้อมมือไปแตะ ผลทำให้ดวงดาวดวงนั้นทะลุเข้าสู่ร่างกาย
力が流れ込んで。
สิ่งนี้คือ Whimstar หรือดวงดาวซึ่งเป็นแหล่งพลังงานสำหรับ Infinity Heart อธิบายง่ายๆ มันก็คือดาวอัพ skill นั่นเองเจ้าค่ะ เมื่อกดอัพ skill ไปแล้ว เราก็จะได้แบบร่างชุดที่มี skill มา แถมตัวเกมก็จะสอนวิธีการ craft ชุดจาก item ที่มีด้วย
あれ？もう全部持ってるみたい。ニキが目を覚ます前に近くで赤い実を拾ったんだけど。
หลังจากที่ได้ชุดลอยมา วารินก็เริ่มสำรวจ map ต่อ เปิดกล่อง เก็บเงิน เก็บดาว แก้ puzzle craft ชุด ตีมอน และในที่สุดระบบที่พวกเรากำลังรอคอยก็มาถึง ระบบกาชา ประเดิม roll แรกด้วยการเกลือไปตามระเบียบ ฮ่า เอาเถอะ กลับไปสำรวจโลกต่อดีกว่า ระหว่างที่วารินกำลังตีมอนระบายความโกรธจากการเกลือกาชา จู่ๆก็มีหญิงสาวน่ารักเดินเข้ามาหา เธอมีชื่อว่าดาด้า ดาด้าบอกว่าเธอคือหัวหน้าสมาคมสไตลิสต์ฟอราวิช เธอมาที่นี่เพื่อหาเบาะแสอาการโคม่าลึกลับ
起きてるの。手がかりを探してここに
น่าเสียดายที่เธอไม่ได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติม แต่อย่างน้อยเธอก็ได้เจอเราที่เป็นสไตลิสต์ซึ่งยังไม่ได้ลงทะเบียน ดาด้าจึงแนะนำให้เราไปลงทะเบียนที่สมาคม เพื่อที่จะได้รับ iPad ฟรี วารินจึงได้เดินสำรวจต่ออีกนิดหน่อย เปิดเสา เก็บของ เก็บเงิน จมน้ำ เอ๊ะ เดี๋ยวสิเจ้าคะ อะไรคือจมน้ำก่อนแล้วค่อยสอนให้ระวังเรื่องจมน้ำเนี่ย เดินต่อมาอีกหน่อย เราก็ได้เจอกับเจ้าพูดอธิษฐานสีม่วงตัวน้อย ที่นำทางเราไปสู่เมืองฟอราวิช
おー、飛んでいっちゃう。私たちも飛べるよ。ああ。
Infinity Nikki ให้เสียงภาษาไทยโดย องค์หญิงวารินเองค่ะ เมื่อมาถึงเมือง สิ่งแรกที่วารินทำก็คือรีบไปกรอกโค้ด แล้วก็มาลองสุ่มกาชา แน่นอนว่าครั้งนี้ดวงของวารินไม่ได้เกลือขนาดนั้น เอาเป็นว่าวารินได้รองเท้าห้าดาวมาค่ะ จัดการแต่งตัวใส่รองเท้าคู่ใหม่ จากนั้นก็วิ่งสำรวจเมืองอีกสักเล็กน้อย ในที่สุดก็สามารถไปลงทะเบียนได้ที่สมาคมสไตลิสต์
ダダ、あ、大丈夫？
ただ大丈夫ない。じゅう行以上の文字を読むと頭が痛くなるわ。今は優秀な新人スタイリストを歓迎する方が大事よ。カガン町スタイリスト協会へようこそ、ニキ。まずはビアリーを受け取って。ビアリーを開いてニックネームを入力してみて。
เมื่อลงทะเบียนสำเร็จเราจึงถามดาด้าเกี่ยวกับข้อมูลของชุดปาฏิหาริย์ ดาด้าบอกว่าเธอเคยเห็นมันในสารานุกรม แต่ทว่าเมื่อเราเปิดสารานุกรมเช็ค มันก็ไม่ได้มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์อะไรเท่าไหร่ ดาด้าจึงแนะนำให้เราลองไปค้นหาจากประเพณี หรือวัฒนธรรมที่มีมาแต่โบราณของวิชฟิลด์ ก่อนอื่น เธอแนะนำให้เราไปพบกับโจวานี่เพื่อทำพิธีอธิษฐานที่บริเวณจัตุรัสพฤกษาพรใหญ่ ออกมาจากสมาคมเราก็ได้ชุดฟรีและหินกาชา แน่นอนว่าระดับวารินมีเพชรเราก็ต้องรีบกดสิเจ้าคะ กดกาชาได้ทรงผมแสนสวยมาก็รีบเปลี่ยน ก่อนจะเดินสำรวจเมืองอย่างสนุกสนาน และแล้วในที่สุดวารินก็ได้พบ
長く苦しい冬の風、それは約束の神がこの地に降り立つまで続く。
故に金バラは荒野に咲き、折り鶴がささやかな願いを乗せて飛び立つ。
รักแรกพบในเกม Infinity Nikki หนุ่มหล่อ taste ดี สไตล์ลึกลับที่แฝงความเจ็บปวดเอาไว้
大丈夫ですか、お嬢さん。これを差し上げましょう。
คุยกับหนุ่มหล่อโจวานี่ต่อเล็กน้อย เขาก็มอบกระดาษอธิษฐานให้ ซึ่งกระดาษที่เขาทำเป็นแค่ของจำลองที่ใช้พลังของตัวเขาเอง
機動力を使わなければ折り鶴にはなりませんし、
ไม่ได้มีเวทมนต์เท่ากับกระดาษขอพรในตำนาน
伝承ほどの力もあり。
でもみんなに人気ですよね。
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถึงจะไม่มีเวทมนต์อะไร แต่แค่คุณชายโจวานี่มอบบางสิ่งให้วาริน
ええ、私は恵まれている。
วารินก็เต็มใจพร้อมจะรับแล้วค่ะ
心から願わなければ願い事も叶わないでしょうから。
คุณชายโจวานี่ อยากรับหัวใจของวารินไปด้วยไหมคะ เตเฮ
羽ばたいていきます。
ก่อนที่จะจบการพูดคุย เอาล่ะ วันนี้วารินก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และแสดงคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับวารินต่อไปนะคะ หรือถ้าอยากจะสนับสนุนก็สามารถสมัคร Membership ซึ่งจะมีชื่อห้อยใน End Credit เอาไว้เจอกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ ไฮโอวารินดา